พาพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆคือเก่านะครับพี่น้องนี่ในจานครับ มีซี้นสามตอนนะครับพี่น้องอ่ะให้ซื้อคลิปนี้ว่าซี้นสามตอนนะครับพี่น้องนี่ซี้นทอดเนื้อทอดนะครับ จานบั้งไฟแสนขึ้นฮ้านสู่พี่น้องฟังสู่พี่น้องเบิ่งจักดอก อ่า คักพี่น้องเอ้ยคักระดอกนะ กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสุขูสุคนนะครับมามื้อนี้ก็อยู่กับช่องแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel เช่นเคยนะครับพี่น้องเอ้ย โปกันหลายครับ พาพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆคือเก่านะครับพี่น้องนี่ในจานครับ มีซี้นสามตอนนะครับพี่น้องอ่ะให้ซื้อคลิปนี้ว่าซี้นสามตอนนะครับพี่น้องนี่ซี้นทอดเนื้อทอดนะครับ เมื่อวานนี่ไปตลาดนะครับพี่น้อง <coughs> ซื้อเนื้อสดมาซื้อเนื้อสดมานะครับพี่น้อง ไม่เห็นเนื้อแดดเดียวได้การพี่น้องเอ้ยแซ่บคือเก่านะครับนี่ต้มปลานะครับพี่น้องต้มปลาส้ม หรือว่าปลาแซลมอนนั่นเองนะครับพี่น้องนี่ มา นั่งกินข้าวในบ้านนะครับมื้อนี้ ข้างนอกอากาศหนาวนะครับนั่งในบ้านดีกว่า อืม ก็ยังเป็นเมนูที่แซ่บคือเก่านะครับพี่น้องปลาส้ม หรือว่าปลาแซลมอนของเราเนี่ยลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้องซื้อมาต้มเบิ่งหัวปลาแซลมอน ได้ตะเกียบอาจจะบ่ลองกินแบบตะเกียบเบิ่งนะครับพี่น้อง ทรงสิบ่รอด ซ้อนนี่นะโซดโดด อ้าย น้ำต้มปลาฮ้อนๆ เอาเอามาแล้วก็ใส่น้องไอ้ตะเกียบ คีบเนื้อ อืม น้อง ว่าจะเห็นเนื้อแดดเดียว บ่แดดเลยเถอะ ถอดมันเลย นะครับจัดไปครับยังไง อืม คัก อืม อืม เดี๋ยวถามเย็นจังหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวสิโฮม เสียงดังๆบั้งไฟขึ้นบั้งไฟแสนขึ้นนะครับพี่น้อง นี่ตอนสินตอนเนื้อ ด้วยกัน อืม ต้มปลาแซลมอน หรือว่าต้มปลาส้มนะครับพี่น้อง ซื้อมาต้มยำใดก็แซ่บพี่น้องครับ มัน บ่มีก้างนะครับเป็นเนื้อที่บ่มีก้างอันหนึ่ง คอลลาเจนได้คอลลาเจนแบบง่ายๆจากนี่นะครับหัวปลาแซลมอน อืม อ่ะ จัดบั้งไฟแสนขึ้นฮ้านสู่พี่น้องฟังสู่พี่น้องเบิ่งจักดอก อ่า คักพี่น้องเอ้ยคักเลยดอก ว้า สุดยอดสุดยอด อืม แซ่บหลาย นี่พี่น้อง เนื้อแดดเดียวเฮา ซื้อมันซื้อว่าเนื้อแดดเดียวจะบ่มีแดดให้ตากก็พึ่งร่มไปนะพี่น้องเอ้ย สุดยอด นี่ครับ เนื้อ บ้านหัวแซลมอนนี่ก็เนื้อหลายเด้อพี่น้องวันนั้นมีเจ้าหัวโคโลไม่แต่กลางนะครับนี่ก็มีเนื้อคือกันนะครับนี่นี่นี่เนื้อเนื้อเน้นๆใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง หาซื้อได้ตามตลาดใกล้บ้านนะครับพี่น้องลองไปหาซื้อมาเฮ็ดเบิ่ง เมนูต้มหัวปลาส้มนะครับหรือว่าต้มหัวปลาแซลมอนโอ้สุดยอดต้มยำแซ่บๆจัดไปครับ อืม มันมีกระดูกด้วย บังไฟแสนเยอะบัง สุดยอด คำยังไงนี่กับเนื้อแดดเดียว อืม กิน สุดยอดเลยพี่น้อง เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยแซลมอนจากพี่น้อง อืม ครับ อืม ครับ ครับ ข้าวที่จะเขียบมาขีบเขากิน คือสิบ่อิ่มนะครับพี่น้องคือสิบ่ได้กิน บ่แม่นทางบ่แม่นทางของเฮาเฮามันต้องปั้นข้าวเหนียวนะครับพี่น้องกินข้าวเจ้าก็ต้องใส่ซ้อนนะครับซ้อนก็ต้องซ้อนหางสั้น ก็ ฝากนะครับพี่น้องฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่เด้อครับพี่น้องคอมเมนต์มาพูดคุยมาบอกกันนะครับพี่น้อง อืมว่าอยากเห็นเมนูหยังง่ายๆจากแซมพ่อบ้านอินดี้หรืออยากให้ กินหยังสู่เบิ่งนะครับพี่น้องหรืออยากให้กินหยังสู่เบิ่งก็คอมเมนต์มาได้นะครับพี่น้อง จัดครับ หัวข้าวนอน ฮะของไฟขึ้นนี่จักบังพี่น้อง ของห้องไฟเลยเบิดแล้วล่ะ จากบั้งไฟแสนขึ้นฮ้านจักดอก สุดยอดครับพี่น้องเอ้ยนะสำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายคือเก่านะครับพี่น้องมานั่งกินข้าว สู่พี่น้องเบิ่งหาพี่น้องเบิ่งแซมพ่อบ้านอินดี้แล้ว จะบ่ค่อยหิวข้าวก็หิวข้าวหรือว่าจะหิวข้าวย่านอ้วนก็ก็เบิ่งเพิ่นแล้วบ่คืออยากข้าวก็ดีไปอีกแบบนะครับพี่น้องเอ้า พวกกันหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ กินข้าวกับซี้นสามตอนนะครับพี่น้องซี้นสามตอนกับซด ต้ม หัวปลา แซลมอนนะครับหรือหัวปลาส้มของแซมพ่อบ้านอินดี้นี่เองนะครับพี่น้อง มันก็มีหลายคนนะครับแบบเคยถามพ่อบ้านว่าเคยถามผมว่ากินเห็นเฮ็ดคลิปกินเห็นกินนั่นกินนี่อืมเฮ็ดแนวกินเก่ง บ่ย้านอ้วนบ่ก็ย้านอยู่ครับพี่น้องแต่ก่อนก็อ้วนเด้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็โอเคนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าดูแลตัวเองได้ดี จักหน่อยนะครับพี่น้องก็กินหลายก็แต่ว่าก็บ่อ้วนครับนี่เลย ตัวช่วยดีๆของผมนะครับเนี่ย เพอร์พีทนะครับพี่น้องนี่ กล่องนี้แบบนี้เลย กินก่อนนอนนะครับพี่น้องหนึ่งซองรับรองว่าแจ๋วแน่นอนพี่น้องเพอร์พีทไฟเบอร์ จากปนัญชิตานะครับพี่น้องนี่ตอนนี้พรีเซนเตอร์เบอร์หนึ่งด้วยนะครับพี่อ้ำพัชราภาและก็พี่เอศุภชัยรับรองว่าแจ๋วแน่นอนครับพี่น้องนี่เพอร์พีทลองไปหากันดูนะครับพี่น้องหรือไงก็ทัก inbox มาหาผมเองก็ได้นะครับพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะครับพี่น้องแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel สวัสดีครับ บ๊ายบายเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้า อี พี หน้านะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ